prakai has Gaming
โทษครับ ห้องขึ้นห้องขึ้นแล้ว คอนเทนเนอร์มาเลย โทษครับ ได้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  โทษครับ มีของหลังมีหลังมีหลังใกล้มี cover อุ้ยเอ้ยโดน มาแล้วมาแล้ว
ข้างหน้ามีหนึ่งพี่ข้างหน้าล่างต่ำ
ล่างต่ำกรอบหน้านี่เหรอ โดน ระเบิด หลังมีหลังมีหลังมี ไม่ต้องไม่ต้องได้หนึ่ง cover หน่อย หลังไม้หลังไม้หลังไม้
เก็บไปหนึ่ง
โดนปืน
เก็บไปแล้วเก็บไปแล้วเนี่ยเก็บไป
เขาออกมาดูทำไมวะมีมีมี ระเบิดเลยพี่บีปาระเบิดเลย ลูกสอง cover เก็บให้หน่อยพี่ เก็บสลักหน่อย เฮ้ย ไม่โห ระวังลังระวังลังไม้ระวังลังไม้ จะป่า ค่อยเล่นค่อยเล่นเกมหลังดีกว่าค่อยเล่นเกม ดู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 ไว้หน่อยดูไว้หน่อย ลังไม้ออกลังไม้ออก โอ้โห โอ้ยโดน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  โทษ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  โทษครับ ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยขึ้นคนหนึ่ง ไม่รู้มีหรือเปล่านะไม่รู้มีหรือเปล่านะขวา พี่รถ โดนพวกเดียวกัน ผมไปสี่คน ระเบิดซ้ายเลยระเบิดซ้ายเลย
เดี๋ยว เป็นตามนะ
ไป
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ไอ้เหี้ยระเบิดด้าน พี่บีระเบิด แป๊บนึง โทษครับ ได้หนึ่ง
มีสูง
มีสูงสูงตรงกลางนี่เลย ดูขวาให้ผมดูขวา โทษครับ
เหี้ยโอ้ยเหี้ย ไปไปไป
ไว้ดูด้านหน้าไว้ไม่ต้องออกเลย อยู่อย่างนั้นแหละดีอย่าโผล่อย่าโผล่เยอะอย่าโผล่เยอะ อยู่อย่างนั้นอยู่อย่างนั้นดูหลังด้านหน้าดูหลังด้านหน้าพอดูหลังด้านหน้าอย่างเดียวพอดูหลังด้านหน้าอย่างเดียวพอ เอออย่างนั้นแหละกดไว้กดไว้ ดูไว้นะดูไว้นะ โอ้ว่าแล้วเยอะ โทษครับ ซ้ายเคลียร์หนึ่ง
ซ้ายมือ ขอโทษครับขอโทษครับโทษเดียวอะไร
โคเพิ่แล้ว
ไป
กันหลังให้อยู่ ดูไม้ให้หน่อยดูไม้ให้หน่อย เออ
ดูอยู่
มีหนึ่ง ไม้ไกล ผมดูซ้ายนะ รีโหลด โดนโดน โคเวอร์นะ มีปะ
น่าจะมีสองตัว
โดน โทษครับ ขึ้นไปลองซ้ายนะ โดน สุก ผมดู ขวาเคลียร์ ขึ้นไปเลย ข้ามไปเลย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  สวย ผมว่าหน่อย โดน ไม่มีไม่มี โทษครับ มีปะ โดนโทษโทษโทษ มีมุมมีมุมมีมุม
โดนโดนโดน
โ Cover ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย